อบอุ่นและมีความสุขขึ้น
สวัสดีครับพบกับผมคุณเอเชียคอนเน็กนะครับ
ร้อยละยี่สิบหก
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในพิธีสืบชะตานะครับผมที่
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านนายอำเภอคณะสงฆ์
วัดดอยสัพพัญญูนะครับอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งปีนี้นะครับผม
ได้คัดเลือกหมู่บ้านรณรงค์ลดละเลิกเหล้าตั้งแต่สามตำบลดอนเปา
ได้เป็นประธานกฐินที่วัด ดอยสัพพัญญูเนี่ยนะครับผมตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเนาะ
บ้านที่สองคือบ้านห้วยโป่งตำบลแม่บิน
ครับก็ งานกฐินที่จะจัดขึ้นเนี่ยนะครับครับ
บ้านที่สามคือบ้าน
ยี่สิบห้าตุลาคม
และหมู่บ้านที่ห้าคือบ้านดอนเปาตำบลดอนเปา
ครับ ปีนี้นะครับผมก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เพื่อนๆแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกคนนะครับ
คนหัวใจหิน จำนวน เก้าสิบสองราย
ร่วมบริจาค
คนหัวใจเพชร
เข้า บัญชีนะครับของวัดดอยสัพพัญญูโดยตรงนะครับ
จำนวนสี่สิบสองราย เชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติบัตร
จุดประสงค์เนี่ยครับในการสร้างเนี่ยนะครับผมขอเท้าความนิดนึงนะครับ
ดังนั้นเป็นโครงการที่ท่านนายอำเภอได้ทำมาโดยตลอด
เนื่องจากวัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับ
ดังนั้นวันนี้
เล็งเห็นว่า
ความดี
มีเงินทุน
ความถูกต้องเที่ยงธรรม
ต่างชาตินะครับเข้ามาเผยแพร่ศาสนานะครับในประเทศไทยนะครับมา
ในทางพระศาสนา และกิจกรรมที่ท่านจัดไม่ว่า
ก็เลยจัดตั้งกองทุนที่สนับสนุนให้เด็กชาวเขานะครับผมคือให้ทุนการศึกษา
เป็นเกียรติประวัติ เป็นศักดิ์เป็นศรี วันนี้จะได้ฟังเสียงท่านนายอำเภอว่ามาอยู่ในวางม่วนเราเป็นอย่างไรพ้องขอเสียงปรบมือกับท่านนายอำเภอครับ
เด็ก เณรนะครับมาเรียนที่วัดศรีโสดาเมื่อโตขึ้นถึงคราวต้องอุปสมบท ที่วัดศรีโสดามีเนื้อที่จำกัดนะครับท่านก็เลยให้มา
ครับ ก็
บูรณะนะครับ
ถึง
วัดดอยสัพพัญญู
เจ้าคณะอำเภอแม่วางและพระถวาย
พอ รีโนเวทอะไรอย่างนี้เสร็จนะครับ
ครู
ตอนนี้เราก็
คณะสงฆ์ทุกรูป
กำลังสร้างอาคารศูนย์บาลีคณะสงฆ์ภาคเจ็ด
ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ แล้วก็ขอ
นะครับที่
กราบสวัสดีกับ
ที่วัดเนี่ยนะครับซึ่งจะใช้เป็นสถานที่พักของสงฆ์แล้วก็
ทุกท่านนะครับ ทางที่
วิทยากร
วัด
จากทั่วประเทศนะครับที่มาสอนพระภิกษุที่นี่เพื่อเรียน
ท้องถิ่น ในวันนี้ฐานะทุกท่าน
อภิธรรมเรียนปริยัติแล้วก็มีการสอบ นะครับแล้วก็การเปรียบเทียบผล
ครับต้อง
ครับ
ขออนุญาต
ที่ฉะนั้นก็ขอผมก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะครับ
เป็นความเมตตานุเคราะห์ พ่อ
ยังไงก็ ช่วยการบริจาคนะครับ
ลูกๆที่มีต่อ
ใครอยากจะออกองทานครับผมก็สามารถติดต่อจองล็อกกับผมได้โดยตรงเลยนะครับซึ่ง
พ่อที่ท่านนะครับที่ คงจะไม่มีแล้วนะครับ คงจะไม่มีอีกแล้ว
เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสองห้าสี่แปดสี่เจ็ดเก้าหก
ตลอดระยะเวลาที่ผมมาดำรงตำแหน่ง
ขอบคุณมากๆครับ
ในอำเภอแม่วาง
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมเอาภาพมาเผื่อ
ถ้าจะนับจนถึงวันสุดท้ายคือวันที่สามสิบกันยายนนั้น
อาคารที่เรากำลังจะสร้างกัน ครับ